โรงเรียนอนุบาลพะโต๊ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ขอนำเสนอและเผยแพร่ผลงาน ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ประเภทครู ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต ห้า ประการคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ภายใต้ชื่อกิจกรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบ Tree Model เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา โดยนางสาวธัญพร พลากรวัฒนาความสำคัญของผลงาน เนื่องด้วยปัจจุบันสถานการณ์โลกเปลี่ยนไป มีการดำเนินชีวิตอย่างใหม่ที่แตกต่างจากอดีต ที่คนในสังคมต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีใหม่ ภายใต้หลักมาตรฐานใหม่ที่ไม่คุ้นเคย หรือที่ต่างเรียกกันว่า New Normal ของโรคที่มีการระบาดในวงกว้าง ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงของประชาชนทุกคนต้องให้ความสำคัญด้านการงดรวมกลุ่มกันดังนั้นผู้สอนจึงได้คิดค้นนวัตกรรมถอดบทเรียนอันเนื่องมาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนตามการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับในทุกสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลง เพราะโรงเรียนหยุดได้ แต่ความรู้ของนักเรียนไม่สามารถหยุดได้แนวคิดและหลักการสำคัญตามแนวคิดของการเย่ โดยใช้สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ที่หลากหลาย เช่น สื่อ PowerPoint ส่งผลให้เกิดรูปแบบนวัตกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นสื่อที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้นกว่าเดิม สามารถทำความเข้าใจกับเนื้อหาสาระที่เรียนได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตนเอง ทุกที่ทุกเวลา และเป็นการเรียนรู้ที่ก้าวทันต่อโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ผู้สอนใช้กระบวนการดำเนินงานในรูปแบบของ Tree Model โดยผู้สอนจะเป็นผู้ช่วยแนะนำในการแก้ไขและเสริมต่อในส่วนที่จำเป็น ต่างจากการสอนแบบเดิมที่ใช้การป้อนความรู้จากผู้สอนเป็นหลัก เพื่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนโดยตรง และผลลัพธ์นั้นสอดคล้องกับคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยค่ะ จุดประสงค์ของผลงาน หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนอธิบายความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้ โดยใช้รูปแบบการสอน ห้า อี สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตนถูกต้องเหมาะสมตามวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สาม เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นคุณค่าและชื่นชมการปฏิบัติตนที่เหมาะสมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตามคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต เป้าหมายเชิงปริมาณ คือ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลพะโต๊ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เจ็ดสิบสาม คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือ หนึ่ง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสังคม เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาดีขึ้น ร้อยละแปดสิบขึ้นไป สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการ ตามหลักของโครงการโรงเรียนสุจริต ร้อยละแปดสิบขึ้นไป สาม ผู้เรียนสามารถอธิบายถึงความสำคัญของวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาได้ โดยใช้รูปแบบการสอน ห้า อี เป็นฐาน กระบวนการผลิตผลงาน โดยใช้รูปแบบ Tree Model ดังต่อไปนี้ หนึ่ง T Train ผู้สอนให้ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ผ่านระบบ Google Form เพื่อผู้สอนได้ทราบถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนได้อย่างชัดเจน ว่าผู้เรียนมีระดับความรู้มากน้อยเพียงใด ส่งผลให้ผู้สอนสามารถตั้งเป้าหมาย และวางแผนในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาได้ ทั้งยังสามารถเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีจิตสำนึกพลเมืองตามคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการอีกด้วย สอง อาร์ Research การศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง โดยสามารถศึกษาได้ทุกที่ ทุกเวลา เป็นการเปิดโลกกว้าง ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าอย่างอิสระ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะกระบวนการคิด รู้จักการคิดวิเคราะห์เนื้อหาด้วยตนเองจากแหล่งที่ตัวเองได้ศึกษามา โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ ห้า อี ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สร้างความสนใจ มีการตั้งคำถามเชิงกระตุ้นให้ผู้เรียนรู้จักคิด เช่น ทำไมวันมาฆบูชาถึงมีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สอง สำรวจและค้นหา ให้นักเรียนเล่าประสบการณ์ของตนในการไปปฏิบัติกิจกรรมในวันพระพุทธศาสนา ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อช่วยเสริมประสบการณ์ของตนเอง และเป็นการแลกเปลี่ยนความคิด สาม การอธิบายและการลงข้อสรุป โดยให้ผู้เรียนสรุปเนื้อหาความสำคัญ การปฏิบัติตนที่ถูกต้อง และประโยชน์ของการเข้าร่วมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ลงสมุดของตนเอง แล้วทำเป็นแผนผังความคิด สี่ การขยายความรู้ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนนำสิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ ห้า การประเมินผล ให้ผู้เรียนประเมินการเรียนรู้โดยตั้งคำถามปลายเปิด เช่น ทำไมผู้เรียนจึงคิดเช่นนั้น สาม อี Entertain การสร้างความเพลิดเพลินในการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนในการได้รับรางวัลตอบแทน เช่น เกียรติบัตรออนไลน์ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ทั้งยังเป็นการกระทำที่ส่งผลให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะด้านความซื่อสัตย์ โดยไม่ลอกเลียนแบบคำตอบของผู้อื่น สี่ อี Example แบบอย่างหรือตัวอย่างที่น่าสนใจของผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนนำเสนอเนื้อหาที่ได้ศึกษามา และให้ผู้เรียนทุกคนสรุปความรู้เพิ่มเติมที่ได้รับจากเพื่อนที่นำเสนอลงในสมุดของตนเอง ทำให้เกิดผลที่สอดคล้องกับโรงเรียนสุจริต ด้านจิตสาธารณะ ที่ให้ผู้เรียนมีการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนานวัตกรรม โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองทักษะการเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ให้เข้ากับบทบาทหน้าที่ในโลกของยุค New Normal อันเนื่องมาจากผลกระทบของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และกำหนดกรอบความคิดในการพัฒนานวัตกรรม ขั้นตอนที่ สอง ขั้นวางแผน การออกแบบนวัตกรรมในรูปแบบของ Tree Model ที่สอดคล้องต่อความต้องการในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพปัญหา วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับการศึกษาวิเคราะห์ แยกแยะนักเรียน หาความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้วยรูปแบบของ Tree Model สอง การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในรายวิชาสังคมศึกษา ให้สอดคล้องกับการสร้างจิตสำนึกพลเมืองตามคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ สาม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ ในรูปแบบของการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ขั้นตอนที่ สาม ขั้นปฏิบัติตามแผน มุ่งให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งผู้เรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นการเปิดโลกกว้างให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าอย่างอิสระโดยใช้การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ ห้า อี ขั้นตอนที่ สี่ ขั้นตรวจสอบ เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ จากการนำนวัตกรรมในรูปแบบของ Tree Model ไปใช้ในการสร้างจิตสำนึกเป็นพลเมืองตามคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการให้กับผู้เรียน ขั้นตอนที่ ห้า ขั้นปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สรุปและรายงานผลการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ต่อไป ผลการดำเนินการ หนึ่ง ผู้เรียนเกิดจิตสำนึกเป็นพลเมืองที่มีคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ ตามโครงการโรงเรียนสุจริต สอง ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการปฏิบัติงาน เช่น ทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ การสื่อสาร การแก้ปัญหา สาม ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความประพฤติตรงตามความเป็นจริงของตนเอง ผู้อื่น การเผยแพร่ผลงาน ได้เผยแพร่ผลงานในหัวข้อกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ประเภทครูผู้สอน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสองได้เผยแพร่ผลงานใน เฟซบุ๊ก โรงเรียนอนุบาลพะโต๊ะ ในเพจ เฟซบุ๊ก ห้องเรียนสังคมศึกษาของ Kru Poppep และใน YouTube Social Study by Kru Poppep ค่ะ ด้านรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริตประเภทครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมถอดบทเรียนภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ประเภทครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม รางวัลผู้จัดทำนวัตกรรมด้านป้องกันการทุจริต หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรมด้านการต่อต้านการทุจริต Best Practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ด้านทักษะกระบวนการคิด การให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และให้นักเรียนนำเสนองานร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนความคิดจากสิ่งที่ตนได้ศึกษามาด้านมีวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ในการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ทั้งอย่างตรงต่อเวลาต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ด้านซื่อสัตย์สุจริต ตั้งใจทำแบบทดสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยตนเอง โดยไม่ลอกเลียนแบบคำตอบของผู้อื่น และซื่อสัตย์ต่อตนเองในการฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านอยู่อย่างพอเพียง พร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลง และเป็นส่วนหนึ่งของการลดใช้ทรัพยากรด้านกระดาษ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เนื่องจากการใช้ในรูปแบบออนไลน์แทน ด้านจิตสาธารณะ ใช้รูปแบบการเรียนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน โดยให้เพื่อนแต่ละคนเป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาของกันและกัน กิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริต หนึ่ง การปลูกฝัง โดยใช้นวัตกรรมในรูปแบบของ Tree Model ในการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ ห้า อี เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต สอง การป้องกันเป็นการใช้แผนผังความคิด เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในการนำเสนอความรู้จากสิ่งที่นักเรียนได้ศึกษามา ทั้งจากผู้สอนเป็นผู้ป้อนความรู้ และผู้เรียนเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้เอง เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบผู้อื่น จากการทำแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะสุจริตด้านความซื่อสัตย์อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนสาม การสร้างเครือข่าย ได้เผยแพร่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนอนุบาลพะโต๊ะ และได้สร้างภาคีเครือข่ายกับสถานศึกษาในสังกัดและต่างสังกัดค่ะ หนึ่งชีวิตเกิดมาดำรงอยู่ พร้อมเคียงคู่ปัจจัยสี่เป็นจุดเริ่ม เน้นคุณภาพการศึกษามาแต่งเติม ทั้งสร้างเสริมศาสนาจรรโลงใจ ทรีโมเดล แนวใหม่เรียนรู้กว้าง เปรียบการสร้างการศึกษาดั่งไม้ใหญ่ เริ่มฝึกฝนทักษะพัฒนาไป ทั้งใส่ใจมิติใหม่เสริมออนไลน์ สวัสดีค่ะ